โบนัสข้อที่3ของ Top u อั o l i s ิครับซึ่งถือว่าเป็นโบนัสที่มีความสำคัญมากๆครับเพราะจะสามารถสร้างไรายได้แบบไร้ขีดจำกัดโบนัสข้อนี้ชื่อว่าโบนัสธุรกรรมเกิดจากการนำระบบ i t s ไปใช้ในการเติมเงินโทรศัพท์มือถือทั้ง3เครือข่ายรวมทั้งการชำระค่าแพ็กเกจโปรโมชั่นของโทรศัพท์มือถือแบบราคาประหยัดที่ทางท็อปอัพิ ได้ไปดีลมาจากโอเปอเรเตอร์ต่างๆและยังสามารถใช้ในการชําระค่าสินค้าและบริการต่างๆกับร้านค้าที่นำมาเชื่อมต่อกับระบบ ITS ผ่านแอปพลิเคชัน T2R Shop and Pay ซึ่งเมื่อสมาชิกชำระค่าสินค้าและบริการต่างๆด้วยระบบ ITS ร้านค้าเหล่านั้นก็จะมอบส่วนลดมาให้กับ Top Up t o l ุ i ท็อปอัพจุริดก็จะนำส่วนลดนี่แหละครับมาคำนวณเป็นคะแนนและนำคะแนนมาคำนวณเป็นโบนัสและจ่ายให้กับสมาชิกทุกวันที่15ของเดือนถัดไปครับวิธีการคำนวณโบนัสระบบ ITS จะแปลงผังองค์กรแบบไบนา r ี1แตก2ให้เป็นผังแบบ u n นิเลเวซึ่งเป็นการเรียงลำดับเป็นชั้นๆ ตามสายเลือดนะครับคนสิบคนที่ท่านเป็นผู้แนะนำนะไม่ว่าจะนำไปวางไว้ส่วนไหนขององคอ์กรในผังไบเลรี่ก็จะถูกดึงขึ้นมาเรียงเป็นชั้นที่หนึ่งของท่านนะครับเรียกว่าชั้นลูกและเมื่อลูกมีการไปแนะนำต่ออีกคนละสิบคนก็จะกลายเป็นชั้นหลานหนึ่งร้อยคนและเมื่อหลาน มีการไปแนะนำต่ออีกคนละสิบคนก็จะกลายเป็นชั้นเหลน1 0 0 0คนเมื่อเหลนไปแนะนำต่ออีกคนละสิบคนก็จะกลายเป็นชั้นหลน10,000คนกลายเป็นชั้นลื้อ1 0 0 0 0แคนเป็นชั้นล่ำา1ล้านคนเป็นชั้นรวย10ล้านคนแล้วเป็นชั้นโลด100ล้านคนครับท่านมีสิทธิ์ที่จะรับโบนัสลึกถึง8ชั้นรวมตัวท่านเองเป็น9ชั้นนะครับ ซึ่งรายได้ข้อนี้เกิดจากการที่ทุกคนใช้ระบบ ITS ในการชําระค่าสินค้าและบริการต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนบนโลกใบนี้ต้องกินต้องใช้เป็นประจําอยู่แล้วทุกวันสิ่งที่น่าตื่นเต้นก็คือทุกคนใช้โทรศัพท์มือถือและทุกคนต้องการเลือกใช้โปรโมชั่นในราคาประหยัดและเมื่อ ทุกคนชำระค่าบริการด้วยระบบ ITS ระบบ ITS จะนำส่วนลดมากำหนดเป็นคะแนนในกรณีของการจ่ายโปรโมชั่นโทรศัพท์มือถือ279บาทจะมีคะแนนอยู่10คะแนนระบบ ITS จะเอาคะแนนที่เกิดขึ้นมาคูณ10%แล้วจ่าย9ชั้นครับซึ่งผมจะอธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจ ว่าท่านจะสามารถมีรายได้แบบไร้ขีดจำกัดจากโบนัสข้อนี้ได้อย่างไรเริ่มต้นจากตัวท่านเป็นชั้นแรกท่านชำระค่าบริการ279บาทก็มี10คะแนนเมื่อเอา10ไปคูณก็จะได้ส่วนลด1บาทท่านไปชวนลูก10คนครับลูกคือชั้นที่1ท่านก็ได้รายได้จากชั้นลูก10บาทลูกไปชวน หลานร้อยคนท่านก็จะมีไรายได้จากชั้นหลาน1นึร้อยบาทหลานไปชวนเหลนพัน 1, คนท่านก็จะมีไรายได้จากชั้นเหลนพัน 1, บาทเหลนไปชวนโหลนหมื่นคนชวนลึกแสนคนชวนล่ําล้านคนเพียงแค่6ชั้นท่านก็จะมีด a ต a ์เบสของคนจํานวนมากถึง1นึ่งล้านหนึ่งคนนะครับ แต่ชั้นที่6เขาก็ต้องไปชวนต่อให้กับคนที่เขารู้จักอีกคนละ10คนก็เกิดเป็นชั้นที่7 10หล้านคนและเมื่อชั้นที่7ไปชวนต่อก็จะกลายเป็นชั้น8ปดร้อยล้านคนครับจะเห็นว่าท่านสามารถที่จะเป็นเจ้าของฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่จุผู้คนได้มากกว่า1 0อยล้านคนครับเอาแค่ชั้นที่6ก็พอถ้าทุกคน ายค่าโทรศัพท์มือถือคนละ279บาทท่านก็จะได้รับรายได้1,111,111 1บาททุกเดือนไปจนตลอดชีวิตเลยครับ Top Up t o l i t ยังเปิดโอกาสให้สมาชิกทุกคนได้มีรายได้อย่างไร้ขีดจำกัดที่มั่นคงยั่งยืนด้วยการสร้างแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า T2R Shop and p แอครับแอปพลิเคชัน T2R Shop and Pay นั้นนะครับเหมือนกับแอปพลิเคชัน Lazada Shopee หรือ Alibaba ที่หลายๆคนรู้จักแต่สิ่งที่ท o อ u p ัพ l ูริมองการไกลไปมากกว่านนั้นก็คือแอปพลิเคชัน T2R Shop and Pay คือ Marketplace ที่สามารถที่จะนำร้านค้าไม่ว่าจะเป็นร้านค้าแบบออนไลน์หรือร้านค้าแบบออฟไลน์ line. ทุกร้านค้าบนโลกใบนี้ มาเชื่อมต่อได้ทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคและบริโภคต่างๆที่ทุกคนจำเป็นที่จะต้องซื้อกินซื้อใช้ในชีวิตประจำวันหรือจะเป็นโรงแรมที่พักรีสอร์ทที่ทุกคนเคยจองผ่านเว็บไซต์ A โก da รวมทั้งร้านค้าแบบพัตคาร หรือแม้แต่ร้านขายของรถเข็นเช่นร้านไอศครีมรถเข็นร้านลูกชิ้นรถเข็นแม้แต่หาบเล่แผงลอยหรือแผงขายผักแผงขายปลาขายหมูขายเนื้อในตลาดสดรวมทั้งร้านขายของชำร้านนวดคาแรและทุกๆธุรกิจก็สามารถที่จะนำมาเชื่อมต่อกับระบบ ITS ได้ทั้งหมดเลยครับ ซึ่งร้านค้าต่างๆที่นำเข้ามาร่วมกับระบบ T2R Shop a ช d Pay นั้นไม่ต้องเสียค่าบริการใดๆทั้งสิน้นร้านค้าเหล่านี้สามารถที่จะมาเชื่อมได้ฟรีโดยที่สมาชิก Top Up To l ู i t เป็นผู้เชิญชวนและแนะนำให้ร้านค้าเหล่านี้เข้ามาเชื่อมกับระบบสิ่งที่ t o p up to l ู i t ต้องการก็คือส่วนลดที่ทางร้านค้ามอบให้ ในกรณีที่สมาชิก Top u อัพทูลิได้ซื้อสินค้าและบริการโดยจ่ายผ่านระบบ ITS Top u อัพทูลิจะนำส่วนลดที่ร้านค้ามอบให้มากำหนดเป็นคะแนนแล้วนำคะแนนมาคำนวณเป็นโบนัสสมมุติว่าทุกคนซื้อสินค้าและบริการในระบบ TIOA Shop Pay โดยเฉลี่ยแล้ว หนึคะแนนต่อเดือนระบบ ITS จะคำนวณโบนัสโดยเอา100คะแนนคูณ10%จ่ายตามแผนการตลาด9ชั้นซึ่งเรียงกันแบบสายเลือดลูกหลานเหลนหลนหรือล่ำรวยโลดตามผังแบบ u n นิเ v ลเวลส่วนอีก10%ซ์ที่เหลือระบบ ITS ก็จะ จ่ายให้กับผู้ที่แนะนำเอาร้านค้าต่างๆเหล่านั้นมาเชื่อมกับระบบ ITS ซึ่งนั่นก็หมายความว่าสมาชิกท่านไหนที่นำร้านค้ามาเชื่อมกับระบบ ITS สมาชิกท่านนั้นก็เปรียบเสมือนกับได้เป็นหุ้นส่วนกับร้านค้าเหล่านั้นนั่นเองเพราะทุกยอดขายที่เกิดขึ้นสมาชิกท่านนั้นก็จะมีส่วนในการที่จะได้รับผลตอบแทน10% ของคะแนน RV ที่เกิดขึ้นทุกฐานเซกชันดังนั้นหน้าที่ของสมาชิกที่นำร้านค้ามาเชื่อมก็คือช่วยกันโฆษณาและโปรโมตร้านค้าที่ท่านนำเข้ามาเชื่อมให้สมาชิกท็อปอัพทูริสตทุกคนได้รู้จักและไปซื้อสินค้าบริการจากร้านค้าเหล่านั้นมาดูกันว่าถ้าทุกคนซื้อสินค้าและบริการจากร้านค้าด้วยระบบ i t s คนละ1 0 0คะแนนท่านจะได้ส่วนลดจากตนเอง10บาทได้จากชั้นลูก10คน100บาทได้จากชั้นหลานร้อยคน1 0 0 0บาทได้จากชั้นเหลนพันคน1 0 0 0 0บาทได้จากชั้นหลนหมื่นคน1 0 0 0 0แบาทได้จากชั้นลื้แสนคน1นล้านบาทได้จากชั้นล่ําล้านคน1 0ล้านบาทเป็นยังไงบ้างครับเพียงแค่6ชั้นเท่านั้น ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะรับรายได้ถึงเดือนละ10กว่าล้านบาทนี่ยังไม่รวมโบนัสที่เกิดจากโบนัสบริหารทีมเดือนละ2ล้านอบาทและโบนัสที่เกิดจากการจ่ายค่าโทรศัพท์มือถืออีกเดือนละ1ล้านกว่าบาทนะครับรายได้มากมายมหาศาลขนาดนี้ท่านไม่สามารถที่จะหาได้จากธุรกิจทั่วไปตามท้องตลาดหรอกครับแต่เนื่องจากท็อปอัพทูิ เป็นผู้คิดคน้นเทคโนโลยีและนวัตกรรมซึ่งเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของในเทคโนโลยีที่ท็อปอัพธุริตได้สร้างขึ้นท่านจึงสามารถที่จะสร้างรายได้มากมายมหาศาลเ,เช่นเดียวกับบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลาย